ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาตามหาปลา secret ที่ได้เข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้ทั้งหมด สาม อย่าง และพี่ก็จะเปลี่ยนกล้วยธรรมดาอันนี้ ให้กลายเป็นกล้วยที่มีชีวิตที่มีขนาดใหญ่เท่าหำของพี่ และการตามหาปลา secret ทั้งสามตัวนี้จะยากแค่ไหน ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์ขอให้โชคดีตลอดไปนะครับน้องชาย
นี่ครับ นี่คือ banana ที่เป็น shiny ครับ
เฮ้ย คือพี่เพิ่งรู้ด้วยครับ ว่ามันมีปลาระดับ secret ด้วยครับเอ้ย อันนี้คือพี่เพิ่งรู้จริงๆนะ เล่นมาตั้งนานครับ <laughs> มา เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาตามหากันเลยดีกว่าครับ ซึ่งบ่อที่เขาตกก็จะเป็นบ่อนี้ครับทุกคนที่คุณแตงตกไปเมื่อกี้เลย คือก็เป็น banana ครับ แล้วเราก็ต้องไปประเมินครับ ให้มันเป็นระดับ shiny ครับ ถึงหน้าตาของมันจะน่ารักขนาดนั้นครับ มาเดี๋ยวเราจะมาตามหากันเลย ซึ่งพี่ได้ดูคลิปของคุณแตงไปนะ เขาตกไปประมาณสองชั่วโมงครับทุกคน <laughs> โคตรนาน เดี๋ยวเราจะมาทำลายสถิติเขาดีกว่านะ เผื่อแบบเราอาจจะมีดวงนะทุกคนกับครั้งนี้ แต่ว่า อ่าสภาพอากาศอ่ะเขาบอกว่าต้องตกในช่วงที่ฝนตกครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะลองแบบตกในเซิร์ฟออโรราก่อนละกันครับ เผื่อว่ามันจะออกง่ายนะ เบ็ดนี้คือมันจะ work หรือเปล่าวะ พี่ขอเปลี่ยนเบ็ดละกันครับ ใช้เป็นเบ็ดไอ้นี่ดีกว่านะ เบ็ดนางฟ้าครับ เพราะว่าค่า luck ของมันเยอะสุดละ รอดูว่าจะได้ไหม แล้วถ้าเราได้ secret มานะทุกคนไอ้เครื่องหมายเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเทาๆเว้ย เมื่อกี้พี่พี่ก็เพิ่งดูมาครับ ขอและ banana คือเดี๋ยวนี้แม่งต้องมาแบบทรมานนั่งตกกันทุกคน <laughs> ตั้งแต่ตกหาสเปกตรัมแล้วนะ แต่ว่าตกสเปกตรัมนี่คือทรมานสุดแล้วครับ ตกยากจริง ตัวนี้ออกโคตรบ่อยเลยครับปลาปักเป้าตัวนี้ ดูดิ ออกบ่อยมากๆเลย อ๋อ legendary คือออกรัวๆ แต่ว่าปลาบ่อนี้น่าจะไม่มี mythic นะ พี่ขอเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าครับ อืม ใช้เหยื่อเป็นเหยื่อนี้แล้วกันครับ เพิ่ม luck boost luck แบบเยอะๆเลย อ้าว เดี๋ยวนะ มันต้องมาเขย่าอีกเหรอวะทุกคน เพราะฉะนั้นเหยื่อนี้ไม่ work ครับ อ่า ใช้เป็นอะไรดี สาหร่ายแล้วกันครับ มา จงออกมาครับ เจ้ากล้วย banana และตอนนี้ก็มี boost เซิร์ฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ใครที่เวลยังไม่ตันนะ ไปรีบฟาร์มนะครับทุกคน บอกเลยว่าเลเวลขึ้นเยอะจริงนะ แนะนำให้ไปรีบฟาร์มเลย แล้วก็ใช้เบ็ดที่มัน enchant เอ็กซ์ พี ด้วยนะทุกคน ที่เพิ่ม เอ็กซ์ พี คูณ สองจุดห้า อันนั้นจะดีมากๆเลย เฮ้ย ไม่ใช่ สองจุดห้า ดิ สองจุดสองห้า ครับ บอกเลยว่าถ้าตก perfect นี่ได้ อี เอ็กซ์ พี แบบบึ้มๆอ่ะ ไอตอนที่พี่ฟาร์มถึงมาเวลเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ ไม่มีคูณเซิร์ฟนะทุกคน โคตรทรมาน โห แต่ว่ายังไม่ออกเลยว่ะ ได้แต่ปลาปักเป้าอ่ะ ได้เยอะมากๆเลย หรือว่าเราต้องย้ายเซิร์ฟครับ ย้ายไปในเซิร์ฟที่มีอากาศฝนตก เจ้า banana นั้นมันชอบบรรยากาศฝนตกครับทุกคน แต่ว่าเซิร์ฟนี้คือพี่เรียกไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟรวมครับ เราจะเสกโทเทมส่งๆไม่ได้ครับ เดี๋ยวคนด่าเอา เอาจริงๆนะ ถ้าดวงมันจะได้อะมันก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องบรรยากาศไหนหรอก เชื่อพี่ดิ <laughs> เฮ้ยมาแล้วนี่ไงมาโคตรไว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่กี่นาทีเองครับ เรียบร้อย banana บานบานบาบา banana บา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  banana <laughs> เฮ้ยมาโคตรไว ไวแบบไวจัดเลยกี่นาทีเองครับเจ็ดนาที พี่เพิ่งอัดคลิปไปเจ็ดนาทีครับนี่ครับทุกคน banana โอ้โหแล้วก็ติด buff มาด้วยนะ โอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวเราไปไอ้นี้ก่อนดีกว่าครับไปประเมินครับแต่ว่ามันก็ยังมี secret อีกสองตัวครับเมื่อกี้พี่เพิ่งไปดูมาครับจากช่องต่างชาตินะอีกสองตัวคือมันเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนยาวๆ แล้วก็เป็นปลาปักเป้านะทุกคนไม่ค่อยเท่ครับ พี่คิดว่าไอ้ banana เนี่ยเท่สุดแล้วครับรีครับ จนกว่าเราจะได้ shiny อุ้ยได้ขนาด big ว่ะอุ้ยแต่พอขนาด big มาขนาดมันก็ไม่ใหญ่นะทุกคนเหมือนเดิมเลยตอนนี้พี่จะลองรีแบบเซิร์ฟธรรมดาไปก่อนครับทุกคนคือพี่ขี้เกียจหาเซิร์ฟ shiny นะเอ้ยได้อะไรครับกล้วยไหมครับ <laughs> กล้วยดำ shiny หน่อย อืมอุ้ยขนาด big เอ้ยทุกคนถ้าเราทำ shiny แล้วก็เป็นขนาด big ได้นี่จะเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะโอเคเรามีเป้าหมายแล้วครับเป้าหมายของเรามีแล้วจะทำเป็น shiny sparkling คือเอาง่ายๆอะ full buff อะเออ เอาแบบ full buff เลยครับทุกคนเฮ้ยพี่ลืมดูครับปัญหาของเราคือไม่มีตังค์เว้ยทุกคนชิบหายแล้วตังค์มีอยู่หมื่นห้าหรือว่าเราต้องหาเซิร์ฟ shiny วะทุกคนถึงมันจะได้ง่ายอะแต่เอาจริงๆคือ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวไหมนะทุกคนมันอยู่ที่ดวงอะ <laughs> อย่างที่พี่บอกอะเมื่อกี้เนี่ยไอ้กล้วยอะคือเขาก็บอกว่าให้ตกตอนช่วงหน้าฝนใช่ไหมทุกคนตอนมีฝนแต่ว่าพี่ก็ตกในเซิร์ฟออโรรา มันก็ได้เหมือนกันนะ อย่างที่พี่บอกเลยครับว่ามันอยู่ที่ดวงจริงๆครับเดี๋ยวขอใช้ให้ตังค์หมดเลยแล้วกันครับทุกคนแล้วก็ค่อยย้ายเซิร์ฟนะหาเซิร์ฟ shiny เอา อุ้ยขนาด big มาอีกแล้ว อ้อยตังค์หมดครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟก่อนดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวรอรีหาในเซิร์ฟนี้ดูครับมันมีดาวสีเขียวแต่จริงๆไอ้ดาวสีเขียวนี่คือมันไม่ได้ shiny นะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอย้ายไข่ปลาก่อนดีกว่าตังค์ไม่มีครับ อ่า Mystic Legendary ขายเลยครับให้หมด อ้าวเฮ้ยมีคนรีเฉยเลยโอ้จบเลย อุ้ยได้ตังค์มาล้านแปดครับและสำหรับใครที่ไม่อยากให้เกิดปัญหาอย่างนี้ครับพี่แนะนำให้มีเซิร์ฟวีครับส่วนถ้าใครไม่มี Robux Crystal Shop เลยครับน้องชายเดี๋ยวลองรีหาที่เซิร์ฟนี้ดูครับ banana เอ้ยโหมีคนรีทับอะไรครับนี่โอ้จบเลยไม่มีเซิร์ฟวีก็ลำบากอย่างนี้หน่อยละครับทุกคนเฮ้ยอันนี้คือมันบวก boost sparkling ครับทุกคนลองดูแล้วกันครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นดาวนะมันอาจจะบวกเล็กน้อยครับ อุ้ยทุกคนกล้วยใหญ่ครับโอ้โหแต่ว่าถ้าได้แบบขนาดเนี้ยแล้วเป็น shiny นะจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับโอ้โหแต่ว่าเรายังไม่ติด shiny เลยทุกคนโอ้โหแล้วเซิร์ฟนี้คือเป็นดาวสีม่วงไงมันดีมากๆเลยตอนนี้เงินของพี่หายไปแสนหนึ่งแล้วครับทุกคน <laughs> เฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะนี่พี่ว่าพี่ต้องหาเซิร์ฟ shiny จริงๆว่ะเฮ้ยในที่สุดพี่ก็ได้ sparkling ครับทุกคน เออแต่ว่ายังไม่ได้ shiny นะ <laughs> พี่ว่าเซิร์ฟนี้แหละมา shiny แน่นอนมาน้องชายใครอย่ามาถล่มเล่น speed นะขอแหละทุกคนครับโอ้ในที่สุดพี่ก็ได้ครับโอ้ shiny sparkling นี่ไงเห็นไหม เฮ้ยมีเสียงด้วยครับ <laughs> โคตรเจ๋งครับโอ้โหกว่าจะเจอ โหแต่ว่าพอมันติด sparkling คือมันไม่สวยแล้วทุกคนสีมันไม่ค่อยชัดอะแต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วขอไปสุดเลยแล้วกันครับ ขอแบบพวกขนาดบงขนาด big อะมาโอ้ยในที่สุดก็ได้ครับ ก็ดีใจ อุ้ยตัวใหญ่ครับยังยังใหญ่ไม่พอขอแบบเบิ่มเบิ่มอะ big เบิ่มเลยอะแบบให้มันเหมือนห่ำของพี่อะน้องชาย ใหญ่เท่านั้นเลย นี่ไงใหญ่พอไหม เฮ้ย แต่ว่าห่ำของพี่ใหญ่กว่านี้ว่ะพี่ขอเพิ่มหน่อย ไม่พอใจ นี่น้องชายมันต้องขนาดนี้ <laughs> ของพี่ใหญ่ขนาดนี้เลยครับวู้ในที่สุดก็ได้ครับนี่ โคตรเจ๋งครับวู้ซึ่งมันก็ยังมีตัว secret อีกสองตัวนะทุกคนก็สถานที่ตกก็นี่เลยครับ ocean หรือมหาสมุทรตรงนี้เราก็สามารถตกได้เลยครับ แต่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยากหรือเปล่านะกับอีกสองตัว <laughs> ซึ่งอีกสองตัวมันก็จะเป็นปลาปักเป้าครับแล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ได้ตัวยาวๆแล้วก็ถ้าเราจะได้นะมันจะเป็นเครื่องหมายเอ่อตกใจทุกคนเป็นสีเทามามาลุ้นกันว่าพี่จะได้ไหมขอแล้วขอให้ได้เถอะตัว secret มาเลยครับทุกคนว้าวเดี๋ยวตัวก็มาครับใช้เวลาตกก็นานอยู่เหมือนกันนะกับตัวนี้นี่เป็นปลาปักเป้าครับเห็นปะได้ยินเสียงไหม ปิ๊ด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 เสียงแค่เนี้ย <laughs> น่าจะมีตัวกล้วยนะทุกคนที่เท่สุดอะ เหลืออีกหนึ่งตัวครับกับตัว secret โอเคครับตัวสุดท้ายไหนที่สุดก็มาครับกว่าจะมาอันนี้คือพี่กำลังดูแมนยูอยู่ด้วยนะโดนไปสามหนึ่งแล้วนะแมนยูอะ <laughs> นี่ครับตั้งสามตัวตัวนี้ครับทุกคนคือจริงๆมันเอาไปทำเป็น shiny ได้นะแต่ว่าพี่ไม่ทำดีกว่านะทุกคน shiny ก็คือ ขี้เกียจครับเสียเวลา นี่เอาตัวนี้ไปก่อนดีกว่าครับกล้วย shiny โอ้โหใหญ่ต้องห่ำพี่เลยครับน้องชาย